皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่สุก็พาน้องๆเนาะมาเรียนไวยากรณ์ง่ายๆนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบนะคะ เราก็สามารถพูดประโยคง่ายๆได้เลยนะคะอ่ะมาดูไวยากรณ์ตรงนี้เนาะด้านหน้านะคะก็จะเป็นคำนามนะคะ แล้วก็ใส่คำช่วยกะ แล้วก็ต่อด้วยกริยาวาการิมัสวาการิมัสแปลว่าเข้าใจหรือว่าทราบนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่านะคะใช้บอกใครเนาะว่าเราเข้าใจหรือว่ารับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ประโยคนี้คำนามกะวาการิมัสอ่ะมาดูตัวอย่างเนาะข้อที่หนึ่งนะคะคาเรว่านิฮงโกกะวาการิมัสนะคะเราแปลหน้าประธานก่อนก็คือเขาเนี่ยรู้หรือว่าเข้าใจในอะไรคะนิฮงโกะในภาษาญี่ปุ่นอืมก็ใส่คำนามเข้าไปแล้วก็ต่อด้วยคำช่วยกะแล้วก็วาการิมัสแต่ถ้าเป็นรูปอดีตนะคะก็เปลี่ยนเป็นวาการิมาชิตะนั่นเองอืมวาการิมาชิตะถ้าไม่เข้าใจก็คือวาการิมาเซ็งวาการิมาเซ็งก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็วาการิมัสกับวาการิมาเซ็งก็คือเป็นการบอกเล่ากับปฏิเสธในรูปปัจจุบันเนาะแต่ถ้าวาการิมาชิตะก็คือเป็นการบอกเล่าในรูปอดีตมีใครทราบไหมว่าการปฏิเสธในรูปอดีตคืออะไรไอ้คำนี้ค่ะวาการิมาชิตะเราง่ายๆเลยแล้วก็เอามาจากคำว่าวาการิมาเซ็งเติมเดชิตะเข้าไปก็จะเป็นรูปอดีตและประมาณนี้นะคะอืมโอเคต่อไปนะคะข้อที่สองคาโนโจคาโนโจว่าเรียวริโนะสึโคริคาตะกะวาการิมัสอืมเธอเข้าใจนะคะเธอเข้าใจวิธีทำอาหารเธอเข้าใจวิธีทำอาหารถ้าเราจะถามว่าเธอเข้าใจวิธีทำอาหารไหมนะคะเป็นประโยคคำถามใส่คำช่วยอะไรคะกะด้านหลังนั่นเองนะคะประมาณนี้ถ้าเข้าใจก็ตอบคำว่าให้วาการิมัสวาการิมัสถ้าไม่เข้าใจปฏิเสธก่อนเอะแล้วก็วาการิมาเซ็งประมาณนี้ค่ะต่อไปข้อที่สามโทโมดาจิวะโคโนะมนไดกะวาการิมาชิตะอ่ะโกเมงนะไซวาการิมาเซ็งอีกรอบหนึ่งนะคะโทโมดาจิวะโคโนะมนไดกะวาการิมาเซ็ง โทโมดาจิก็คือเพื่อนนะคะ เพื่อนไม่เข้าใจปัญหานี้นั่นเอง หรือว่ามนไดแปลว่าคำถามก็ได้ คำถามนี้ปัญหานี้นะคะ เพื่อนๆ ต่อไปข้อที่สี่ เซนเซว่ากักเซโนคิโมจิกะวาการิมัส อ่า เซนเซว่ากักเซโนคิโมจิกะวาการิมัส เซนเซครูเนี่ยเข้าใจ คิโมจิก็คือความรู้สึกของอะไรคะ กักเซนักเรียนนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวข้างหน้านะคะ พี่สุจะสอนเป็นคำศัพท์หรือว่าไวยากรณ์ยังไงนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยเนาะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ พี่สุก็จะมาสอนนะคะ ไวยากรณ์ก็คือคำศัพท์ พวกไวยากรณ์ระดับ เอ็น ห้า พื้นฐานอะไรเงี้ย ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยเนาะ แล้วก็จะมีหนังสือออกมาขายด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีเดวะ มาตาเน